ไปเบิ่งรถไป
ถอไปแล้ว เอาของสิใช้ไปบ่
ไปเอารถไป เขาเอาไปแหละ
เราไปแล้ว กินอยู่บ่เขาแต่
กิน
เบิ่งทองมันคือนั่นไง ไผเอาไปนั่น ถ้าของเจ้าไปโลด หืม
เพิ่นว่า
ฮะให้เท่าให้เท่าใช้
ใส่นี่ป่ะ
พอแล้ว
ใส่นี่ป่ะ มันเห็นน้ำอัง
นี่ นางเป็นกำลังใจเราเด้ออย่าไปโฉดเราได้แล้วเอาปูนโปะได้ เราเมื่อยอ่ะ นะ โอเคเนาะทางน้องแตวพาบังโม สู่กินให้ของเจ้าใช่ ฮะ ป้าแบ่งเครื่องขวดเดียวแบ่งเครื่องเลยอันนี้ ก็บ่เย็นเนาะ
บ่เย็น
เออจะมีกระติกน้ำก้อนอยู่บ่
นี่
มาบรรณามามีมาทางเพิ่นมาเฮ็ดเยียกันหยังซื้อน้ำก้อนมา ไว้เพิ่นกินน้ำเย็นเนาะเดิมมือมันสิฮ้อนอะไรบัดนี้ อ่ะกลับทักทายสบายดีแตงโมดอกกระดับสีแดงแล้วแม่เอื้อยนะเราบอกว่า14 กุมภาพันธ์เราบ่มีหยังให้เราไปซื้อหมูให้ผัวเรา
อืม
เราว่าแทนดอกกุหลาบเรามันแดงคือกันเราอะ โอ้เราเฒ่าเรายังคิดทันก็เอื้อยอีก เอื้อยยังบ่ได้คิดทันนะ
อืม
เราบอกว่าไปเดี๋ยวเราว่าไปซื้อหมูให้ก่อนเด้อเฒ่าเราอะซื้อหมูให้ยัง อ๋อเราว่ามาแทนดอกกุหลาบเราอะเอาแทนจังไดเอามันแดงคือกันเราอะผางหมูกับหม้อมให้อะ
อืม
ก็แม่นนี่นะแดงงามอีดีมึงหมูอันดาอ้ายสอนเอาให้บ่นี่
อืม
อ๋อ สอนหรือว่าทาง น้ำตาลูกผู้ชายเนาะแล้วก็มีน้ำใจแล้วก็ ยังลูก
อืม
หืมหืมหืม
อืม
นี่มุดอะไรจะหมดขั้นซ้ำแล้วนี่
ขึ้น
ขึ้นมากินหมูหมูเนาะ
งาน
ขอให้พี่น้องไอ้เพิ่มเติมตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านน้องแตวคือเก่า นั่งเป็นหมู่น้องแตววันนี้ก็บ่ได้ไปทางไหน มาแต่บ้านเพิ่นซิมเนาะสบายดีเด้อช่วงบ่ายๆจนเดือนแดง ทำภาษาแล้วก็ยังเถิงทราย เอาตอนนั้นก็คือเถิงกันนะ มาสาบขางบ่ สีใส่
จ้าในลูก
แซ่บบ่เห็นแล้วนะเห็นแล้วแซ่บบ่ทุจ้า
จ้าใน โอ้มาถูกกันถูกกัน
ทุจ้า
ถูกปากกันจะได้ปากมาปาก
เมื่อบ่เมื่อน้ำปลาเมื่อบ่ เมื่อบ่ ฮะ
มามามา
เนาะให้จอกอยู่กินกินดิ
เนี่ย
พอได้
มา
กินมาเบิดได้เลย คกมาให้ เนาะ มันบ่เย็นแต่ยังหน่อยกินแบบมันมีน้ำก้อนนี่คักแล้วนี่
มาเย็น
ป้ากินทั้งหมูหมูกินทั้งคก
เขากินอันนี้นี่ กินอะไรอยากนอน
หืม
กินอะไรอยากนอน
ว่าแล้ว
อันนี้
แต่ว่าอากาศเย็นๆกินน่ะมีแห้งเลยนะ
สุดท้ายเขากินแต่สมเท่านั้น
มาตามเจาะ
เนี่ยต้องจอด <laughs> สลอง 14 กุมภาพันธ์
มามาตามเจาะ ฉลองได้ขึ้นนานาชิเดียวได้ ตึงพี่งงล่ะอีแม่กับป้าแล้วเห็ดหยังงอได้เนาะ
นี่แล้ว
ตำตอกจำจอกจำจอกตำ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 ผู้เพิ่นของแม่เจ้าผัว มากินเด้อลูกเด้อมากินเด้อตัวนี้เด้อบ่ได้เด้อ
อ๋อลูกกิน บ่ได้
อันเนี้ยเอาของป้าเนี่ย บ่มีแล้วก็แกงผิดหน้านะ จะกินอะไรแล้ว กินบ่ได้นี่ไปเอา
บ่ได้ลูก
น้ำลักเอาน้ำเปล่าแล้วใส่โจกให้เพิ่นนี่ของป้านี่ของป้าเนี่ยไว้นี่ แต่ไปเชียงไปปะ
บ่เอา
เดี๋ยวป้าลุงให้ป้าได้ฮะ
บ่เอาลูกบ่เอา
อันนี้มาอันนี้ให้นั่นไงมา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 แม่แต้วมาจอกนะเอาหน้ามาน้ำพอ นี่ถอกหน้าพออยู่ นี่เดี๋ยวป้าถอกให้เด้อ โอเค ต้องซับคาหลอกเด็ก กินดูอ่ะไปไว้เดี๋ยวพอละ อันนี้เชื่องบ่
เจียงแล้ว
เชื่องแล้ว เชื่องน้องแก้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยคนอาบน้ำ
อาบน้ำอีก โอ้ยกินแล้วนะอาบเลย อาบน้ำเปล่าใส่กระถอกจัดให้เพิ่นหน่อยนึง ซับคาหลอกเพิ่น
โอ้ย หมด
มาแล้ว
โอ้พอละ พอแล้ว
ผู้ผู้
พอแล้ว
ถอไปแล้ว
ไปเบิ่งรถไปไปเบิ่งรถไป
ถอไปแล้วเอาของสิใช้ไปบ่
ไปเอารถไป หาเอาไปแล้ว
เราไปแล้ว กินอยู่บ่เขาแล้วแต่
กิน
เบิ่งทองมันคือนั่นไง ไผเอาไปนั่น ถ้าของเจ้าไปโลด คืนนึงกินนมเบิดอยู่บ่แพ็กหน่อย
หมด
เบิด
บางคืนก็บ่หมด
ฮะ อย่าเฮ้อพุงนะอย่าโซ่พุงนะ
ใหญ่แล้วเห็นไหม
มันคือแม่ดิ
เปียกแล้ว
เปียกเปียก ลูกแม่มัน ใช้ลูกใช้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 
อันนี้ป่ะอ่ะไป
เห็น แม่ก็เชื่องมันนะเชื่องมันนะ
เฮ้ยเสียบ่เห็นบ่เห็น ใช่
เฮ้ย
นี่
แข่งเอาไปแล้วใช้รถเจ้าได้เมื่อเอ้ยพิงนะคะหนึ่งไว้
เอา
ให้รถเจ้าเลย
ไป
ไปสิรถให้เจ้าเลยใช้รถ
ไปเอารถไป
ใช้รถด่าเลย ใช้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  ใช้ ตัวได้เมื่อเอ้ยพิงนะคันไหน คันไหน ของเอ้ยพิงกับพอดีกระตานี่แหละของหลินเป็นตุ๊กตาเด็กน้อยบาวี่ ใครอยู่บ่เอาไปตาขี้ดิน แม่เพิ่นเอาโคกไปเปลี่ยนมันไปเชื่องไว้ เจ้าขายมะขามบ่นะ ไปขายยังแต่
อ๋อ เพื่อ
หมักหมูเราเพื่องใช่บ่ แม่นหมู หมูไปขายออกละ
ขายบ่หมู ขาย
ถามชื่อมีอยู่กระโตก <laughs> มีอยู่ไกล เบิ่งคือว่าคล้ายๆ แจ็คเป็นแมนมังมูหรือว่าหยังนะเพิ่นใช้เพื่องเอาเพื่องแค่น้ำพอมันจะรูดแตกเนาะ นี่กะยืน อยู่ที่บ้านของน้องแต๋วคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังก่อสร้างประเทศเวียกเนาะ หน่อยก็สิได้กลับปะสิใช่แหละถึงเวลามื้อหับเอาเอ้ยพิงนะ วันธรรมดานี่สิอยู่น้ำเพิ่นบ่โดนบันไดวันนี้เนาะ กินเงี้ยที่
ซองเบิ่ง
ปันบ่ตาบ่
ซองเบิ่ง
ซอกเลยอีก
พวกทำ เบิ่งเลิศใหญ่จังเฮ็ด
เจอเมืองเฒ่าเฮ็ดบ่
นั่งเบิ่ง
นั่งเมืองสองไม่ลูกเพิ่น แล้วจะโปะอยู่ค่ะ
เอา ไม่ไปจับกัน
อย่าไปจับของเราได้เราหายเลย
จับแล้วนะ
เผาหายเลย
บ่ให้นะเนาะ
เอ๊ะ
<laughs> ติดตีนได้ เหลืออีกสี่ศพเนาะบัดนี้
นี่เพิ่นว่า
หืม ฮะให้เท่าใช้
ใส่นี่ป่ะ
พอแล้ว
ใส่นี่ป่ะ มันเห็นน้ำเอา
นี่ นางเป็นกำลังใจเราเด้ออย่าไปโฉดเราได้แล้วเอาปูนโปะได้ เราเมื่อยอ่ะ
นี่
นะ หืม ใช้ บ่มาเด้อมาเด้อไปบนน้ำป่าเด้อไปบนน้ำเถาเด้อเถาเราหอบเราไปจักอ่ะ ป๊บป๊บ พอพี่เดี๋ยวบอกแต่ อ๋อ โอ้โหเช <laughs> นุ่นเชเลยดิถอดเกิบด้วยเราเห็ดอ๋อกัดตีนง่ายได้แล้ว อ่ะ เอา เข้ามาไว้ข้างในบาทนี่ อืม <laughs> เมื่อยนะเราไม่ได้พักเลย เดินบนแห้งเลย สะอาดสะอาดแล้วแต่ว่าบาทนี่
แม่
เทกันเปื้อนนะ
มีบอล ให้ลูกเรียนแหละ
เนื้อย่างหอบไปหอบมา มันห่มหมองใดง่ายไปหมองนั่น อยู่สองคนเลือกนอนโดดบาทนี่ สองห้องก็สองห้องอะไร
แม่
ห้องหนึ่งเก็บเครื่องห้องหนึ่งนอน ตัวไรบ่เป็นตาโคตรมาให้กล้าพี่น้องสิมาเยี่ยมมายามเครื่องยัดเข้าห้องอย่างเดียว
เงิน ยัดเข้าห้องก่อน
ยัดเข้าห้อง ไปมากก็เฮือนคือสะอาดแท้วะ
เต็มห้องวะ
จักอีหยังเป็นยังยัดเข้าห้องคือไอ้นี่ห้องเก็บเครื่องห้องหนึ่งเต็มๆเลย ห้องเก็บเครื่องห้องอันน่ะห้อยเสื้อผ้า เครื่องน้องพิงก็พอแห้งเลย เด้อไปกระโดดเหยียบนาน้ำทับพอเราหายได้ฮะ โอ้มือหนึ่ง บ่ได้เอาก็เสียงเดือนน้อยหนึ่งนะบ่อื่นนี่ เท กันเปื้อน ก็มาดีใจน้องแต้วเนาะ มันคือหล่นเบิดเนาะหมกไฟนี่ หล่นพี่ตกอยู่พื้น
แห้งลน
ว่าสีน้ำใส่มันก็ได้แล้วนี่
ลมช่องมือไปลน
ตัวที่มันหล่นแล้วมันก็เหี่ยวเขาเนาะแล้วก็กรอบเลยน่ะแบบนี้ แบบรุดออกไปเลย คิดเบิ่งว่าคิดว่ามันถ้ามันจับนี่ ป้ากินตั้งแต่เหงานี่ขึ้นไปห้องนี่ก็เรือเพื่ออะไร ทั้งปลายเอาไว้ขายว่ะนี่ <laughs> หมกไฟหวาน ทั้งดินลูกก็เก็บใส่กระตาสิละมันจังนั้น ยายินดินก็เก็บใส่กระตาให้เพิ่น ยามตอนเว้นก็พาลูกมานั่งดินอยู่นี่มันโฮม เห็นหันเด็กน้อยบกดดัน เด็กนั้นพอสร้างแล้วยาบ่ได้เอาใช่หรือบ่ เด็กสากอันเด็กอันนั่นนะ
มันหักแล้ว
เออ ไปหาบ่เห็น หักได้ โอ้ รถคันนี้บ่เมียยึดไว้นะ โอ้พ่อ รถคันนี้บ่เมียยึดไว้บ่ให้เอามาสองมื้อนะ โอ้
ย่างก็ย่างย้อนคันนี้แหละ
<laughs> ย่างก็ย่างคนนี่ล่ะ เบาะจนขาดว่ะ งานเลิก5 โมงกับเมื่อ8 โมงแรงว่ะเราห่วยบัดเราใหม่มาที่บัดนี่เนาะ
4 โมง 5 โมงมื้อเลิกเวียกโตเมื่อฮอดเฮือน8 โมง
<laughs> เจ้าก็เคยอยู่บ่พอ บ่เคยบ่ แต่เคยมีประสบการณ์ บ่เคย <laughs> เมียให้ย่างสองมื้อแล้วว่ามาเวียกจนช่วย เพื่อมาเราบ่อยากเฮ็ดเวียกเลย
คือบ่ช่วยแท้ครับอ่ะ มึงยังบอกกูย่างมึงจะหายหมู่ คนเมื่อยคนเมื่อยย่าง หายหมู่รับหมู่ถาม มึงบ่จักบ่กูย่างแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ประมาณอีกมืออื่นสองมือแกะมันจังแข็งคักเนาะ
นั่งลัดป่าลัดดอนนี่เราอ่ะ
<laughs> โอ้แต่ว่าแต่บ้านหนองไทรก็บ่ได้ใกล้ปานใดได้บ้านมีตู้นั่นผู้
สิหาลักผู้
แม่น
ย่างมาพี่อีกบาทนี่
ใช่ลูกใช่สิใช่
อยู่เฮือนสนามพง
โอ้ ไป อยู่ในเฮือนเนี่ยกระโดดลงไปทางหลังบ้าน มีห้อยตีน ฝากไว้อีก
มันสิเป็นหยังเนาะ
ยังขาด ใคร
ยันว่ามี
คือเก่าเรามาหาประตูแล้วเนาะ มาซียังขาดประตูคนหนึ่ง
น้องที่เสีย
ฝากห้อยช้างเพื่อนทำไมยังเพื่อเถื่อนาเพราะได้เขามาว่าเบิ่ง 100 กว่าบาทนี่
<laughs>
เอาหินมาใส่ด้วย ใส่บ่
ใส่แล้ว ใส่
งามแล้ว
เขาปั๊บบ่ได้ ว่าหินหลาย นี่ก็ช่างให้แล้ว มันสิเจาะอันกระดาษเลย
บ่ได้ เราขึ้นเหนือเนาะแต๋วเนาะ ขึ้นเมื่อวานนี่บ่ โอ้ ไผมาหับเอาล่ะ
บ่าวบุญ
บ่าวบุญมาหับเอา บ่แม่นบ่าวบุญเนาะ ยังบ่ได้ขึ้นนะ คือเรายังอยู่บ้านอยู่บ่าวบุญ เพราะว่าเมื่อคืนนี่บุญแจกแม่เฒ่าใหญ่แล้ว ถ้าแม่นบ่าวบุญก็เป็นบ่าวเสียง เพราะบ่าวเสียงขึ้นไปเมื่อวานนี่ บ่าวเสียงบ่ดี
บ่เสียง
ขึ้นเซโปนเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็บ่เตียง
ขึ้นทางเซโปนหลายเลยบัดนี้เนาะ
โดย
ยังเพิ่นชะนีแฮง
แต๋วเด้
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
นี่ว่า
เบิดดอกเนาะ
คือเก่า
ยังคือเก่า แต่ว่ามันคือเพิ่นมาเพิ่นก็ยังมาหานำ เพิ่นยังมาหาเจ้า มาเยี่ยมมายามคือเก่า ฮักแพงคือเก่านั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นมีงานรับผิดชอบอยู่ทางเหนือ
เออ โดดหั้นโดดนี่แน่นอน
แม่น โดดพุ้นโดดพี้
แล่นทางนี้
เพื่อสิมาได้ มันน้อย
ปกติเนาะ
แม่น
อะไรก็อยากเฮ็ด อะไรก็อยากไป
ก็เพิ่นไปเที่ยวงานบุญบ่ โอ้ อัดฉบับกระบองเนาะ โอ้โห ดี
ๆ กำลังแดด
ทางหลังแดดได้ ไผก็บ่อยากนั่งได้ไหม ถ้าไปสงกรานต์บัดอยากนั่ง นั่งหลังนะเฮาน่ะ
นี่มันม่วนเนาะ
ม่วนนั่งหลัง เขานั่งใน ไปจักไปคือบ่ได้ไปบุญนี่ เปียกก็บ่เปียกบาดนี่ มันบ่แม่นไปสงกรานต์อันนี้วะ
ไปเล่นสงกรานต์
จอดรถก็นั่งอยู่ไหน
เขาไปได้ น้าบ่าวว่าบ่แม่นไปเล่นสงกรานต์
คันบ่เปียกแล้วบ่ได้ม่วนนะ ไปสงกรานต์เลย
ว่านั่งในบ่ได้ม่วนนั่งใน บัดนี้เฮาเปียกแล้วเพิ่นบ่ได้ให้เขานั่งได้ในบัดนี้
เมือบ้านยังก็แถวเต็มเฮียงพุ่นก็ลืมเลย แบบสั้นจุดจุดจุดนายชโนด เมื่อตอนสงกรานต์ บ่ได้คนมักเล่นมาหันก็จอดช็อตเด้อ มันก็ใช้น้ำก็บีบใจเปียกหมด ว่าแพ้คักเลย มาก็ได้คนละลายให้ติด
เฮาขนาดเฮาไปก็เป็นบ่ทงมีนี่ เวลาไปเล่นสงกรานต์นี่ เด็กน้อยนั่งหลัง เฮานั่งหลังนำเด็กน้อยเฮานะ นั่งหน้า นั่งทางในนี่ คือบ่ได้ไปเล่นงานบุญนี่ จะเอากระถางใส่บัดนี้ โอ้ ม่วนคือหยังนี่ ปีนี้มาเล่นบ้านน้องแต๋วว่าปีนี้ น้องแต๋ว
แต่เกิดมาเคยเล่นเท่านั้น
ไปเล่นบ่ ไปเล่นพะลานมาเทื่อนึง
มีแต่เขาขึ้นทางถลอกพะลาน
แม่น พะลานน่ะม่วน
โอ้ย
ทางซุยไป แข่งนะบอกเหยียบได้แล้วเนาะแข่งไว้ดิ นี่คือเราโห้ยแล้วก็รูปหน้าปกหน้าว่าไงว่าทาแป้งให้ ทาแป้งแล้วก็
ทาแป้งทาขาว
อ๋อนั่น ถูให้อีกบัดนี้ให้หน้าเกลี้ยงบัดนี้
เกลี้ยงเลย
นี่คือทรายกับปูนบ่พอ ทรายกับปูนผสมกัน
เต็มเครื่องอันเนี้ย
แห้งแล้วก็ไปเก็บก็เจ้ากะ
เก็บเนาะ
มันจะโห้ยพุ่นอีก
ลมเนาะ
ซักคู่มือเครื่องเพิ่นนี่ โอ้ยถ้าเป็นแม่บ้านนี่ได้เรื่องเลยแต่นี่ ถ้าได้อันใดเมื่อแบบ นั่นนี่เมื่อแบบอันใดคือว่าง่ายว่าแบบว่าเป็นอันใดไปเฮ็ดงานบ้านนี่ ขยันสร้างนี่ คู่มือเราซัก แม่นบ่ กำลังแพงซักเสื้อผ้าก็รู้ร้านขาดไว้บัดนี้ <laughs> ก็ให้ซ้ำ เนาะก็สิประมาณนี้ไปเป็นเอาไงทางสะพอแล้ว ทางสบุญก็สิได้กลับปะได้บัดนี้เมื่อหาหับลูกสาวก่อน ถึงเวลาลูกสาวเลิกเรียน
เออ
เพื่อเล่นเมื่อยอีกครึ่งชั่วโมง
ผมเพิ่งได้หับเนาะ
โดยแค่แต่เสาร์อาทิตย์
เออ
เรียนอนุบาล
เรียนอนุบาลอยู่เซโน เรียนเฮียนเอกชน
และเมื่อฮอดบัดโคกจะว่าจักลัก
เคยเมื่อบ่พอ
เมื่อเธอเดียว
เมื่อมีพี่น้องบ่
บ่ไปนั่นเด้ส่งปูนข้าวนั่นเขาเฮ็ดยังหนึ่งว่าไป
เออ
ยามนี้แหละไป
มาส่งปูนอยู่วัดบ้านโคกใหญ่นะโอ้ตอนนี้เพิ่นเทแล้วบ่ได้
ห้านเขายังก็สั่งปูนนั่น อยู่ในข้างวัด มันขายเหล็กขายลาแล้วห่างเขา
หันผู้บ้านบอน
จังว่าเขาก็ลืมชื่อ
มีห้านเดียวที่ว่าเราขายได้ขายปูน
เออเราขายปูน
เลยหันผู้บ้าน บอน
แต่คนในบ้านนั่นสั่งน้ำแล้ว
เลย
ลงอยู่เฮือนเราห้าไปลงอยู่วัดห้า
หาสอบนี่
บ่แล้วห้าต้น
โอ้ดูมาหาสอบ <laughs> ผู้ส่งไกลแท้
ลงอยู่วัดห้าต้นไป ลงอยู่เฮือนห้าต้น
โอ้ เบิดเมืองอุทุมพรกับบ้านเฮานี่แหละใหญ่กว่าหมู่บ้านอื่น พันปลายหลังคาเฮือน
เพื่อว่า จักหลักก่อนเขายัง จนเมื่อยขี่รถ
จากบ้านเมื่อเซโนนี่ประมาณ 30 ลักบ่ฮอดบ่พอ
หมด
บ่ฮอดบ่
ชอบ
ถ้าปลายบ่
ตอนนี้ยอดแต่หลักสามมาชิโนก็ชาวอยู่ จำแต่บ้านโคกไปหาชิโน่ไปหาเช้า <laughs> บ่ว่าดอก
ว่าจากบ้านน้องแต๋วไปหาบ้านเฮานี่ประมาณ 30 ปลาย
แต่บ้านเฮาหาชิโน่ก็ 30 ไม่ 30
แต่บ่ได้กะเบิ่งจักเทื่อ เฮาก็มีแต่ขี่อย่างเดียว ขี่รถ
เบิ่งหลักกิโลนี่ ฮอดบ้านนาเจ้า แต่บ้านนามาหาบ้าน
เมือบ่แดงนี่ คันนั่นเราก็กัดตีนครับ ปูนเนาะ กัดหยิบๆ หยิบๆ ได้นี่ ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ทางน้องแต๋วไปเก็บผ้าก่อน ทางพ่อเราตกแต่ง เอาปูนโรยหน้าแล้วก็เกลี้ยงครับ ลูกมันเกลี้ยงแล้ววะ ให้งาม แบบเดียวกับผู้สาวนะ ผู้สาวละ อาบน้ำบ่ทาแป้งก็แบบยังคาหนังคาสังอยู่แบบนึง ต้องทาแป้งซะอีก เอาสิหน้าปัดอีกบัดนี้ งามเลยเนาะ กะสิประมาณนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจทางคอมเมนต์เนาะ ทางใต้คลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดเข้ามาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สวัสดีเด้อ